แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถช่วยได้ เพราะมารดาของเขาได้สิ้นใจตายไปเสียแล้ว นายทองร้องห่มร้องไห้กอดร่างที่ไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่ด้วยความรู้สึกเสียใจ เขาเริ่มสำนึกตัวได้ว่าตนเองเผลอทำรุนแรงกับแม่จนแม่ต้องตาย นายทองรู้สึกสำนึกผิดต่อบาปที่ตนเองทำลงไป หลังจากไปชดใช้กรรมด้วยการติดคุก เขาก็ได้สร้างพระธาตุที่มีรูปร่างคล้ายกล่องข้าว เพื่อใส่กระดูกมารดาเอาไว้ พร้อมตั้งสัจวาจาว่า เมื่อตนตายเป็นผี ก็จะขอมาเฝ้าพระธาตุนี้เอาไว้ จนกว่าพระธาตุจะหักพังเป็นเม็ดดินเม็ดทราย จึงจะยอมไปเกิด แล้วออกบวชเป็นพระภิกษุเพื่อไถ่บาป นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านจึงเรียกพระธาตุนี้ว่า พระธาตุกล่องข้าวน้อย